แล้วนี่ทางฝ่ายใน รู้เรื่องสงครามมาแล้วหรือยังคุณจอม
พระกำนันนารีสังได้ทูลองค์สมเด็จไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเจ้าค่ะ ป่านนี้ คงป่าวประกาศไปทั่วทุกตำหนักแล้ว
แล้วสมเด็จท่าน ทรงคิดยังไงกับเรื่องนี้
ท่านก็ทรงเป็นห่วงบ้านเมือง ทรงเป็นห่วงพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ทรงเป็นห่วงเจ้าคุณพี่เจ้าค่ะ
กราบคุณอาขอรับ
จ้ะไกล
ขุนศึกของเรา มาประชุมโดยพร้อมเพรียงกันแล้วขอรับเจ้าคุณพ่อ
ศิษย์รักของข้าทุกคน พวกเราจะต้องเร่งมันฝึกฝนยุทธวิธี ให้แก่กล้ามากขึ้นไปอีก เพื่อรับศึกหนัก ที่จะมาถึงในเร็ววันนี้ พระเจ้าอลองพญา กำลังกรีธาทัพเข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยาบ้านของเรา พ่อนับว่าเป็นโอกาสดีที่พวกเจ้าทุกคนจะได้สำแดงฝีมือในเชิงยุทธ ที่พวกเจ้าต่างมันฝึกฝนกันมาอย่างเชี่ยวชาญ เพื่อปกป้องพระนคร ขอให้พวกเจ้าทุกคน จงเตรียมกายเตรียมใจ เตรียมพลังให้พร้อม ทั้งสติและปัญญาเพื่อรักษากรุงศรีอยุธยา และอาณาประชาราษฎร์และพร้อมจะพลีชีวิต ถวายต่อองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และราชบัลลังก์
ศึกสงครามนี่เองที่ทำให้คุณเจ้าขาของลูกจันทร์ไม่สบายใจ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวเลยนะเจ้าคะถ้าข้าศึกบุกเข้ามาลูกจันทร์จะขอเป็นโล่ป้องกันคุณเจ้าขาให้พ้นภัยเองคอยดูสิใครหน้าไหนจะมาทำร้ายคุณเจ้าขาของลูกจันทร์ได้
อย่าร้องไห้กันไปเลย พวกเองร้องไห้กันอย่างนี้ พวกลูกเต้าก็จะพลอยใจเสียกันไปหมด มันเป็นลางไม่ดีสำหรับคนที่กำลังจะออกไปรบ
แต่ถ้าเกิดสงคราม ก็ต้องมีคนตาย ถ้าผัวข้าตาย ลูกข้ามันก็คงไม่ได้เห็นหน้าพ่อมัน ถ้าผัวเองตายนางลูกจันทร์ มันก็ต้องเป็นลูกไม่มีพ่อ
นะ พ่อชอบของหนูไม่มีวันตายหรอก
พ่อเองอะไม่ใช่เทวดามาจากไหน